ในท้องตลาดนะครับนี่แหละครับ สุดยอดแห่งมวลสารสุดยอดแห่งพุทธคุณแต่ถ้าเกิดท่านใดจะทำบุญกับเรานะครับก็ใส่ลงไปในตู้เลยนะครับไม่ต้องผ่านมือนะครับสกเลยนะครับเพราะว่าท่านไม่รับนะครับเพราะว่าเงินส่วนนี้เราไม่ได้เข้าพกเข้าห่อเราไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่เราจะนำเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์นะครับนำไปแจกจ่ายกับทุกๆวัดเมื่อเสร็จงานนะครับเพื่อทนุบำรุงนะครับให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับเรียนเชิญได้เลยครับเรียนเชิญได้เลย เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่จะมารับพระผงดอกเข้าพรรษาช่วงนี้ก็ว่างอยู่นะครับเดี๋ยวตะโกนออกมาได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่นะครับเอ่อนอกเครื่องแบบปะปนไปกับพ่อแม่พี่น้องนะครับเอ่อเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยแล้วก็ท่านใดยังไม่ได้รับพระผงดอกเข้าพรรษาอันนี้นะครับเป็นพระเก่านะครับตั้งแต่ปีหกสิบแล้วนะครับหลายๆรุ่นนะครับเอามาแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องอย่างน้อยๆต้องมี สี่ห้า ปีอะครับเพราะว่าเราช่วง หยุดโควิดไปก็ประมาณสองปีแล้วนะครับเราไม่ได้ทำขึ้นมาเลยเรายังมีของเก่าพอเหลือก็เอามาแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่ามารับไปเลยนะครับมารับไปฟรีของดีๆมีที่ไหนในโลกนะครับตอนนี้ทางเทศ เอ่อประชาชนนะครับที่มาในงานนะครับล็อกรถของท่านให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้มีคนมาแจ้งแล้วนะครับว่ารถท่านหายนะครับเออ เออช่วยประชาสัมพันธ์กันด้วยนะครับรถจอดให้ดีล็อกให้เรียบร้อยนะครับล็อกให้เรียบร้อยเออ นะเพราะว่าตอนนี้นะครับ มีรถหายแล้วนะครับล็อกให้ดีนะครับท่านไปตรวจรถของท่านอีกทีนะครับเพราะว่าสิ่งนี้นะครับของมีค่าเราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับเอออย่าให้มันเป็นสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดซ้ำสองนะครับขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีรถนะครับไปตรวจรถอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้มีประชาชนมาแจ้งแล้วนะครับว่ารถหายนะครับ เออเรียนเชิญได้นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้พระผงดอกเข้าพรรษาก็เรียนเชิญทางด้านนี้เลยนะครับแจ้งแล้วนะครับว่า มีรถคนจะไปเปิดแต่พอดีมีรีโมทดังขึ้นนะครับเออนี่นะครับระวังด้วยนะครับระวังรถตัวเองด้วยทรัพย์สมบัติของเราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับกว่าจะได้มาราคาเพื่อการ
คนเยอะเนาะ ปีนี้คนมาเยอะ หรือว่าสองปีที่แล้วไม่ได้มามั้ง เยอะเยอะคนเยอะคนเยอะคนเยอะ เยอะนะครับ ที่จะที่วันนี้อากาศไม่ร้อน เดินดูว่าเป็นไงเยอะเลย เดินแล้วก็ยังเยอะอยู่ เยอะมาก คนขึ้นข้างบนวัดเลย ข้างบนมณฑป อ๋อตรงนี้เย็นจัง สวยนะครับ โอ้มีตลอดจนถึงข้างล่าง ถึงข้างล่างนะ เกณฑ์อ๋อ ถึงตรงนี้นะครับ มณฑปอยู่ข้างบน
สีขาวคือความบริสุทธิ์แห่งศาสนานั่นเองนะคะเราคนไทยเรามีศาสนาพุทธเรียกว่าประเสริฐยอดที่สุดแล้วนะคะเป็นสัจธรรมความจริงนะคะค่ะแล้วก็ สีเหลือง ก็บ่งบอกถึงองค์ พระสงฆ์นะคะองค์พระสงฆ์ค่ะนะคะแล้วก็สีม่วงหมายถึงเรียกว่า บ่งบอกถึงความรักนั่นเองค่ะนะคะความรักอันบริสุทธิ์ค่ะฉะนั้นใครที่ต้องการสีอะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะมีพ่อค้าแม่ขายจัดดอกไม้แล้วรู้สึกว่าต้องขอขอบคุณพ่อค้าแม่ขายนะคะอย่างมากเลยโดยเฉพาะในบริเวณลานจอดรถแห่งนี้ค่ะรู้สึกว่าช่วยกันเออโบกรถให้รถเข้าแล้วก็จอดอย่างเป็นระเบียบค่ะต้องขอความกรุณาพ่อค้าแม่ขายด้วยนะคะว่าช่วยโบกรถจอดในตรงที่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเกิด ตักบาตรดอกเข้าพรรษาเสร็จแล้วสาธุชนออกมาก็จะได้ไม่มีปัญหาติดขัดในเรื่องของการจราจรค่ะนะคะแล้วก็แม่ขายดอกไม้ไปด้วยแล้วก็โบกรถในที่จอดนะคะสังเกตดูแล้วก็จอดในที่ที่สมควรจะจอดนั่นเองค่ะนะคะ ใครยังไม่มีดอกไม้นะคะก็เตรียมพร้อมไว้ค่ะนะคะดอกไม้ที่เราใช้สำคัญที่สุดในงานนี้หรือประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษาหนึ่งเดียวในโลกก็คือเราเรียกกันว่าดอกเข้าพรรษานะคะหรือหงเหินนั่นเองค่ะนะคะก็ใครยังไม่มีนะคะก็จัดเตรียมจัดหาได้แล้วก็พ่อค้าแม่ขายที่จำหน่ายดอกไม้ก็ขอความกรุณานะคะอย่าขายดอกไม้แพงจนเกินไปนะคะราคาอย่าแพงจนเกินไปเราขายเอาจำนวนแล้วก็ราคานั้นย่อมเยาค่ะนะคะ ค่ะรถที่ขับเคลื่อนเข้ามาแล้วขอความกรุณานะคะจอดดูให้ดีก่อนว่าเส้นทางตรงนั้นเป็นเส้นทางที่รถเข้าออกหรือเปล่าขอความกรุณาด้วยค่ะและเมื่อจอดรถแล้วก็ตรวจดูความเรียบร้อยในรถยนต์ของเราด้วยค่ะนะคะได้เปิดไฟหามาทิ้งไว้หรือเปล่านะคะดูความเรียบร้อยด้วยค่ะและเสียงที่ได้ยินนี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์ของทางวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร สาธุชนใดที่มีเรื่องต้องการให้เราช่วยประกาศในการติดตามหมู่คณะการเดินทางต่อก็ถ้าเกิดว่ามัน ติดตามกันไม่ได้นะคะหรือพลัดหลงกันก็มาใช้เสียงนี้ได้ค่ะเรายินดีที่จะประชาสัมพันธ์ให้นะคะ ขอให้สาธุชนทุกคนนะคะค่ะมีความสุขกายสุขใจนะคะในการที่มาร่วมประเพณีหนึ่งเดียวในโลกของอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเดิมทีเดียวนะคะประเพณีนี้เป็นประเพณีท้องถิ่นนะคะเดิมทีเดียวเป็นประเพณีท้องถิ่นคนมีมาตั้งแต่สมัยโบราณเป็นร้อยร้อยปีแล้วค่ะนะคะแต่ประเพณีสมัยก่อนก็เรียกกันว่าประเพณีตักบาตรดอกไม้นะคะในช่วงหลังทางเทศบาลเมืองพระพุทธบาทก็ขอเปลี่ยนมาเป็นตักบาตรดอกเข้าพรรษาค่ะแล้วก็ได้ข่าวดีว่าทางเทศบาลเมืองพระพุทธบาทในวันนี้นะคะมีของ ของขลังที่ประเสริฐสุดนะคะได้มอบให้กับสาธุชนที่ไปตรงจุดนั้นกองอำนวยการตรงบริเวณวงเวียนนั้นนะคะไปเอ่อเรียกว่าไปรับได้ค่ะนะคะสำหรับใครที่จะทำบุญก็แล้วแต่ท่านนะคะเรียกว่าเป็นของขลังซึ่งสร้างไว้เป็นพระเครื่องสร้างไว้ตั้งแต่ปีหกสิบนั่นเองค่ะนะคะใครที่ตักบาตรดอกไม้เสร็จแล้วก็จะไปตรงจุดนั้นก็ได้นะคะบริเวณวงเวียนค่ะของทางเทศบาลเมืองพระพุทธบาทนั่นเองค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะก็มียังมีอีกหนึ่งรอบค่ะเราเรียกว่าปีนี้ค่ะนะคะจะมีแค่รอบเดียวในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะนะคะวันนี้ก็เหมือนกันค่ะในช่วงนี้เออเชื่อแน่ว่าพระคุณเจ้าคงจะ ออกรับบิณฑบาตดอกข้าวพรรษาจากสาธุชนค่ะนะคะ แล้วก็มีรอบเดียวค่ะนะคะในปีนี้มีการตักบาตรดอกเข้าพรรษาเป็นรอบเดียวค่ะรู้สึกผู้คนมากมายจริงๆค่ะนะคะรถจอดไปถึงถนนคู่แม้กระทั่งแถวบ้านดิฉันก็เหมือนกันก็มีรถจอดเต็มไปหมดค่ะนะคะค่ะแล้วโดยเฉพาะในลานจอดรถนี้ก็ขอความกรุณานะคะว่าจอดรถให้เป็นระเบียบด้วยค่ะนะคะโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายก็จะมีส่วนร่วมอย่างมากเลยในทุกปีคือช่วยโบกรถก็ขอความกรุณาโบกรถแล้วก็ให้สาธุชนนั้นจอด ให้ถูกที่ถูกทางนะคะเพราะว่าเวลาจะออกไปจะได้ไม่ต้องมาประกาศโกนเรียกแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราเป็นจุดประชาสัมพันธ์ของทางวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารค่ะเราดีอย่างยิ่งที่จะประชาสัมพันธ์ให้ ขอให้ท่านได้นำข้อมูลมาค่ะ
จากเพชรบุรี อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้
ค่ะเชิญนะคะใครที่จะมาตักบาตรดอกเข้าพรรษาก็คือไปตรงจุดค่ะจุดที่เขายืนเข้าแถวกำลังรับรอรับพระภิกษุสงฆ์อยู่ค่ะนะคะเมื่อวานนี้ก็รู้สึกเป็นวันที่ติดขัดขลุกขลักมากเนื่องจากว่ามีขบวนเทียนพระราชทานขบวนต่างๆนะคะแล้วก็ฝนฟ้าก็ปราปรายมาแต่ก็ อยากจะเรียนให้สาธุชนได้ทราบว่าถึงแม้ว่าฝนนั้นปราปรายแต่ก็ทำให้เรามีความสุขกายสุขใจนะคะคือมีความร่มเย็นค่ะ ค่ะเมื่อเสร็จจากตักบาตรดอกเข้าพรรษาแล้วก็ขอเชิญ ท่านสาธุชนนะคะไปรอรับพระสงฆ์นะคะหรือในเวลาเดียวกันเดี๋ยวนี้ท่านก็อาจจะใช้พิธีแบบใส่บาตรตรงนั้นใส่บาตรดอกเข้าพรรษาตรงนั้นแล้วก็ล้างเท้าพระไปด้วย สำหรับน้ำนั้นก็ขอให้เป็นน้ำที่สะอาดเพราะมันขายอยู่ทั่วไปนะคะน้ำที่เราดื่มซื้อดื่มกันน้ำบริสุทธิ์นะสมัยโบราณนั้นนะคะเราต้องเอาน้ำฝนมาจากบ้านถือว่าเป็นน้ำที่สะอาดนะแต่ตอนนี้เหตุการณ์ต่างๆอะไรต่ออะไรมันก็สะดวกไปหมดนะคะเออก็เลยมีน้ำมาขายให้กับสาธุชนนะคะมีทั่วไปเลยค่ะเมื่อลงจากมณฑปพุทธศาสนิกชนก็จะไปประกอบพิธีล้างเท้าพระตรงประตูยักษ์นะบันไดที่ลงมาเพื่อลงมาที่โบสถ์นั่นเองค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีแต่ตอนนี้รู้สึกความสะดวกต่างๆเราก็เอื้อกัน หลายๆคนก็จะล้างเท้าพระกันในขณะเดียวกันที่